วันนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้มาเล่นกับพี่เอ็มนะครับหรือว่าจารย์เอ็มอภิชัยที่เรารู้จักกันนะครับผมนะวันนี้ผมก็มากับลุคของ สี่สองหนึ่งสาม Quick Counter นะครับ <laughs> หรือฟื้นความหลังกันหน่อยนะครับ Quick Counter ยอดฮิตเมื่ออดีตกาลนะครับก็มาดูแผนพี่เอ็มกันเลยครับ มากับ สี่สองหนึ่งสาม นะซ้ายขวานี่เป็นตัวเลี้ยงกับตัวเปิดนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาตั้งแท็กติกกันนิดนึงแล้วกันนะครับก็จะเลือกเป็น tight marking พกปีกไว้นะเพื่อที่จะให้แบ็กซ้ายขวาของผมเนี่ยประกบเขานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผมไป มาครับ <laughs> ตื่นเต้นนะ มาเราได้เคลียร์ก่อน ไปครับ ลงล่างครับเล่นเร็วครับทีเด็ดลูกเคลียร์ปาดปาดเฮียมาก <laughs> ปาดเฮียมาก โอเคสวยจุด รอก่อน เล่นเลี้ยงกินตัวไปก่อนรอเพื่อนนะครับ ไป ลงล่างครับ เอ้าเคลียร์แล้วเอ้ยได้อยู่ โอเค มา จัดหน้ามาวนหาเหลี่ยมยิงโอ้ยติด โดนเพจไวว่ะทุกคน โอเคแกเรตเบล คาร์ลอสมา ระวังตรงกลางไว้ครับแล้วก็เอา ดี เอ็ม เอฟ แล้วเนี่ย match up ตรงกลางไว้นะอย่าเอา ดี เอ็ม เอฟ ไปไล่บอลลึกนะครับสำหรับใครที่เล่นแผนนี้นะครับเพราะว่ากลางรับตัวเดียวนะ ถ้าหลุดแล้วก็หลุดเลยนะ เลียวเนลเมสซี่ โอ้ยจะ stunning โอเคขึ้นหน้าไปก่อนเชียบหายครับติด เราโค ฟิลิปแลม ฟิลิปแหลม <laughs> เอ้ย โอเคสวย เรียบร้อยโล่งๆมาครับคีเลนเอ็มบัปเป้ครับ แตะกระชาก หักหลบหนึ่งมาด้านใน เล็งอยู่ล็อกหลบแทงโอ้โหช้าไปครับ พอ fake shot บอลจังหวะช้าเลยนะกะจะ ในหัวเมื่อกี้กะจะเล่นไวกว่านี้นะแต่ว่า fake shot แล้วหยุดนานเลยทีนี้ โอเค ฟิลิปแหลมมา เลเนลเมสซี่ ปั่นโอ้ยเกือบ <laughs> วนก่อนเกือบโดนเกือบโดนทีเด็ดบิดครับ เอ่อขึ้นหน้าไปก่อนนะ ชิ่งเรียบร้อย วิ่งแล้วแทงเรียบร้อย จังหวะนี้ยังไงตบลงล่างก่อน โอ้โหโอ้โหไม่ได้เลย เกือบแล้ว บอลออกมาที่ฟิลิปแหลมนะครับฟิลิปลาม ข้ามฟากมา เดี๋ยวไปตัวคาร์ลอส เพจไวเหมือนกันครับเรา โอเคระวังตรงกลางนะ โอเคสวย เขาขึ้นหน้าไปก่อนนะครับ มาเป้ ล่างล่างอีกทีนึงเล่นเร็วโอ้โหตวัดไม่ได้กุลิตอุตส่าห์หลุดแล้วเมื่อกี้ ตวัดติดนะทุกคนชิบหายเผลอดันเลยเชียแล้วไปเผลอไอ้ไล่บอลสองคนไอ้ตัวไล่แม่งเป็นตัวมาดินี่ ดันขึ้นมาเลยทีนี้ เกือบไปนะทุกคนแม่ เกือบซวยครับ มา จูดบาลาฮัม โอเค แกเล็ตเบล มาครับ เพจไวโอ้โหเรียบร้อยครับหลุดครับ <laughs> เฮียแล้วแกเล็ตเบลเอ็ดคอร์สซิงโอเคอย่างเซฟชไมเคิล ประตูช่วยชีวิตไว้เลยนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่ชไมเคิลไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> ตึงจริง โอเคมงนี้ไปก่อน ปาดครับ ปาดบนครับเล่นไว้ครับ ยาวๆครับกุลิตวิ่งเหมือนจะไม่รอดหรือเปล่า ได้อยู่ได้อยู่แทง เป้วนโอ้ยล้ำโอ้โหจบแล้ว ช้าไปทุกคนล้ำเลยครับแม่ครึ่งตัวแล้ว เอาใหม่แก้มือครับ รู้สึกว่าจะเราเล่นเกมนี้แบบ พลาดบ่อยนะ ไม่ว่าจะเล่นช้าเอยหรือว่านั่นแหละส่วนใหญ่ก็เล่นช้านะแบบเล่นพลาดแบบช้าๆจ่ายช้า ยิงช้าพลิกช้าอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลประกอบการเกมนี้นะครับจะเป็นยังไงนะฮะ โอเคมาละคาร์ลอสออกแบ็คหรือเปล่า มาเตอุสจ่ายมาโดนแม่อ้าวเฮ้ยเฮียไปได้ไง ฮีโอ้ยบอลมันผ่านไปได้ไงวะ match up แล้วเฮ้ยผม match up แล้วนะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ดูดิ โอไลกาดิ <laughs> มาดูภาพช้ากันชัดๆนะครับผมโอ้โหไลกาโดนวางงานครับจ่ายบอลดีเกินมาเตอุส โดนเปิดก่อนเลยครับ หนึ่งศูนย์ แล้วนะฮะในนาทีที่สี่สิบเอ็ดนะครับ มาเราจะเกมนี้นะจะจบอยู่ที่เท่าไหร่กัน โอเค ฟิลิปหลามปาดยาวมา ลาเฟลแล้วครับ มันจะเล่นตรงกับแบ็คหรือเปล่า ร้านเอ็นชิปมาแล้วนี่ไงสเต็ปสเต็ป ไปครับเล่นไวครับ เอ้าค้าง โอ้มาแล้วมาแล้ว ลัมมานาเก้ หมดเวลาโอ้โห <laughs> ไม่ให้กูวิ่งไปยิงลองดูสักช็อตเลยจานก็เป่าทิ้งเลยนะครับโอเคครึ่งแรกก็ยิงไม่ได้สักลูกนะ เดี๋ยวเรา เอา super sub ซอนฮึงมินลงมานะ นี่ ซอนฮึงมินอาตี โอเค let's go มาครับ ลุยครึ่งหลังกันต่อครับ วันนี้ก็เอาตีซอนกับบอลเบเด้ลงมานะบอลเบเด้ speed เก้าสิบห้า เก้าสิบหก นะสายที่ผมอัพนะครับ มาวิ่งขึ้นลงเร็วๆนะครับ แล้วก็เป็นซอนเนี่ยเป็น super sub เอามาไว้ยิงนะ บางทีเขาอาจจะเป็นตัวพลิกเกมก็ได้นะครับ มาครับคาร์ลอสเปิดมาโอเค จ่ายขึ้นหน้าไปชิบหายแล้วติดอาซา จังหวะนี้อย่าบอกนะว่าปั่นเรียบร้อยครับ โอ้โห ฮาซา เก่งเกินร่างนี้เตะแรงนะฮาซาทุกคนโหและปั่นดีด้วยจังหวะนี้โคตรเท่อะมาดูภาพช้ากันครับ นี่จังหวะนี้อาซาได้บอลล็อกเข้าขวา ปั่นเรียบร้อยครับ โคตรสวย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบอาซามากนะ เพราะว่ามันเล่นพิ้วนะ มันเลี้ยงบอลไว มันไปกับบอลได้เร็ว แล้วก็มันเตะได้สองเท้าด้วย เตะแรงด้วยนะร่างนี้นะครับ ใครที่ชอบเลี้ยงบอลเนี่ย ผมว่าอาซาเนี่ยเป็นคน เป็นตัวที่ไม่น่าพลาดเลยนะ ใครที่มีอยู่ก็ลองเอาออกมาเล่นดูนะครับสำหรับสายเลี้ยงนะครับ สนุกนะฮาซาเล่นสนุกนะครับ ไปเราลุยกันต่อดีกว่า เล็บกุลุดลุดกุลิด สวยลุงลุม ล็อกหลบหนึ่งวิ่งเข้าไปด้านใน โอ้โห ไม่ได้ครับช้า โอเคไรกาดมา น้อง ลุมสวยจายัด double touch กะจะยัดกองหน้าแล้วจะ double touch ยิงเลยนะเมื่อกี้ ลาเฟลเลียว โอเคครับ มาระวังแบ็คนะเอ้ยระวังปีกพูดผิด โอเค ไปครับ มา quick counter คือเคาน์เตอร์สไตล์บ้องเน่ง ตุ๊บ เล่นไว ซอนชิบหายล้ำแน่ โอเค หกสิบนาทีแล้วครับ สองศูนย์อยู่นะ โรเบโต คาร์ลอส โยนข้ามฟากมา เปาโลมานินี่ มงพลาดครับ เมสซี่บิดหรือเปล่า ยิงไกลฮะ โลท่า เลี้ยงเลี้ยง โอเค ระวังแหลมเปิดนะ เฮ้ย double touch ยิง โอเค super save ครับ ดอกนี้ ประตูคู่บุญจริงๆครับ เปาโลมานินี่นะ โคตรแบก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอเค ได้สวน จ่ายขึ้นหน้า ล่างโล่งมาก ไป เรียบร้อย ทีเด็ดเอ็มบัปเป้ ทีเด็ดเอ็มบัปเป้ วิ่งมา ปาด โอ้โหเยี่ยมมาก โอ้ย โอ้ย ได้เล่นเกมรับอีกแล้วอ่ะ มาครับ ฮาซาอีกแล้วครับ ยังไงครับ หนึ่งหนึ่งไหม ตูรามฮาซา ยังไง โลท่า ชิปมา ฮาซา เปิด เคลียร์ มาเทอุสยิงหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ run and chip มงสวนนี่ มา ซอนฮึงหมิน ลงล่าง เฟเดริโก บาเบเดปาดมา เปยัดให้กับกองหน้าโรมันเก้ทำชิ่ง ซอนอีโกอิสจะปั่นเอง เรียบร้อยครับ สองประตูต่อหนึ่งตีไข่แตกในนาทีที่เจ็ดสิบสามครับแม่ super sub ทีเด็ดจริงๆพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ super sub ซ้ายขวาได้หมดเลยนะ ซอนของเรานะครับโคตรตึง มาลุยกันต่อครับเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับสกอร์ฮะหนึ่งสองนาทีที่เจ็ดสิบสี่อะไรก็เกิดขึ้นได้มีโอกาสทั้งตีเสมอหรือว่าโอกาสโดนทิ้งห่างมีหมดครับเรามาดูกันนะว่าบทสรุปเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อืม ฟิลิปแหลมแทงมา ลีเอา มาเทอุสมาที่ฮาซาครับตัวลากเลื้อย ตัวลากเลื้อย ทำชิ่งกันแล้ว ชิปหายแล้ว โอเคคานาวาโล คานาวาโลนี่เป็นกองหลังที่ผมเล่น รู้สึกว่าชอบมากเลยทุกคน มีใครมีคานาวาโลแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับมารีวิวกันได้นะ เตี้ยเกินไปหรือเปล่าชอบไหมเล่นเป็นยังไงบ้างครับก็มาพูดคุยกันได้นะครับเกี่ยวกับคานาวาโลนะใต้ที่ คอมเมนต์คลิปนี้เลย double touch ยิงโอ้ติดวีเอล่า จะได้ลุ้นอยู่แล้วเชียว มา เลียวครับปีกขวา หุย ชิบหายแล้วแหลมเปิดชัวร์ โอเค แทงขึ้นหน้าไปก่อน เอาบอลหนีเราไปก่อนนะ สวยสวย ไป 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 double touch เอ้ย มั่วแล้วล็อก วนเข้ามาซ้ายปั่นโอ้โห เล่นเยอะเกิน สรุปไม่ได้เลยเลยเมื่อกี้ <laughs> ชีพหายแล้ว เวลาที่แปดสิบเก้าแล้วทุกคนจะหมดแล้วเนี่ย เรายังได้บุกอยู่ มาเตากลับโอ้โห เรียบร้อยครับนาทีเก้าสิบและน่าจะไม่ทันแล้วนะฮะ เฮ้ยชิบหายจะโดนสวนหรือเปล่าโอเค เกมนี้นะครับก็แพ้มาหนึ่งประตูต่อสองนะครับก็เล่นกับจานเอ็มอภิชัยนะหรือว่าพี่เอ็มของเรานะครับ ก็สนุกมากเลยเกมนี้นะไปโดนอาซาปั่นอย่างสวยนะไม่คิดว่าจะเข้าเลยลูกนั้นแต่ยอมจริงครับยอมยอมลูกปั่นอาซาสุดยอดมากนะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนนะชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนก็เม้นติเตียนกันด้วยถ้อยคำสุภาพด้วยนะครับ